และขณะนี้น้ำที่ไหลเข้าท่วมเขตเศรษฐกิจชั้นในของอำเภอเมืองปัตตานียังคงทรงตัวในระดับสูงนะคะ ขณะที่วัดและโรงเรียนกว่า สิบ แห่งในเขตเมืองได้รับความเสียหายจากน้ำที่เข้าท่วมอย่างรวดเร็วทำให้โรงเรียนอาจจะต้องปิดเรียนทั้งสัปดาห์ คุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดจากอำเภอเมืองปัตตานี คุณติชิลาเชิญค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมในเขตเมืองปัตตานีเรียกได้ว่ายังคงทรงตัวในระดับสูงนะคะถนนหลายสายนั้นยังจมอยู่ใต้น้ำอย่างถนนที่ดิฉันยืนอยู่ในขณะนี้ก็คือเป็นถนนสายหลักนะคะที่จะเข้าสู่ตัวเมืองปัตตานีค่ะที่นี่มีโรงเรียนสองแห่งและวัดอีกหนึ่งแห่งนะคะขณะนี้ได้รับความเสียหายทั้งหมดจากน้ำที่ท่วมค่ะ แม้ว่าจะเป็นเวลาสามวันแล้วนะคะแต่ว่าปริมาณน้ำที่ไหลเข้าท่วมโรงเรียนอนุบาลปัตตานียังคงทรงตัวทำให้พื้นที่ภายในโรงเรียนได้รับความเสียหายค่ะโดยเฉพาะห้องประชุมชั้นล่างสนามบาสเกตบอลและพื้นที่โรงอาหารที่ยังมีน้ำท่วมประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรผู้ดูแลโรงเรียนเล่าว่าแม้ว่าปกติโรงเรียนจะถูกน้ำท่วมจากน้ำที่ระบายไม่ทันแต่แค่ประมาณครึ่งวันก็จะแห้งหมดแล้วนะคะแต่ปีนี้น้ำท่วมหนักกว่าทุกปีทำให้โรงเรียนนั้นอาจต้องปิดเรียนต่อไปหากสถานการณ์น้ำยังไม่กลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ หนักขนาดนี้
ก็ก็เตรียมอยู่
อืม
เนี่ยพอมายกยกก่อนที่น้ำจะถึงยกของขึ้น
อืม
ยกของขึ้นเยอะ
ยกทันอยู่ใช่ไหมคะ
ทันทันทันแต่ว่าของที่ว่าเป็นพื้นห้องมันแน่นอนอยู่แล้วน้ำขังต้องทำความสะอาด
อืม อืมค่ะนี่โรงเรียนก็ต้องต้องปิดดูสถานการณ์ไปก่อนใช่ไหมคะ
ไงเนี่ย ครับครับครับถ้าว่าไม่ทันที่ประกาศไว้ก็ต้องขยาย
แต่สำหรับวัดนพวงศารามอำเภอเมืองปัตตานีแม้น้ำจะไหลเข้าท่วมวัดทำให้ข้าวของภายในกุฏิพระได้รับความเสียหายนะคะแต่พระและชาวบ้านก็ยังช่วยกันนำข้าวสารอาหารแห้งที่เคยได้รับบริจาคจากชาวบ้านและหน่วยงานของรัฐเพื่อนำไปแจกจ่ายต่อให้กับหลายชุมชนในพื้นที่เมืองที่ยังมีน้ำท่วมสูงค่ะโดยเฉพาะชุมชนโรงอ่างซึ่งมีชาวมุสลิมอาศัยอยู่หนาแน่นนะคะและอยู่ติดริมแม่น้ำปัตตานีซึ่งน้ำยังคงท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรในบางจุดค่ะเจ้าอาวาสวัดบอกว่าหลายปีแล้วนะคะที่พื้นที่เมืองปัตตานีนั้นไม่ถูกน้ำท่วมและปีนี้น้ำก็ท่วมสูงกว่าทุกปีทำให้หลายคนนั้นเดือดร้อนอย่างหนักจึงอยากนำสิ่งของข้าวสารและอาหารแห้งไปบริจาคต่อเพื่อช่วยเหลือค่ะ
ถึงไล่วัดไม่มาเอาก็ตั้งกองอยู่ที่นี่เลย ตั้งที่นี่ถึงก็ เขาว่าบอกไม่วัดทำไรก็ได้แล้วก็ได้โอกาสนี้พอดี ปกติก็แจกอยู่เรื่อยเลย โยมมาวันพระอะไรเนี่ยโยมที่มาช่วยห้านนี้ มาช่วยห้านเลยแล้วก็แจกข้าวสารมังปลาปองมัง
ช่วงเช้าวันนี้ถนนหลายสายในอำเภอเมืองปัตตานียังมีน้ำท่วมสูงนะคะโดยเฉพาะในจุดที่อยู่ที่ในที่ลุ่มระดับน้ำอย่างท่วมสูงกับครึ่งเมตรค่ะทำให้การสัญจรไปมานั้นเป็นไปอย่างยากลำบากนะคะขณะที่โรงเรียนมากกว่าสิบแห่งภายในเขตเทศบาลยังต้องปิดทำการเรียนการสอนต่อเนื่องส่วนสถานที่ราชการบางแห่งแม้ว่าจะมีน้ำท่วมแต่ก็ยังคงเปิดให้บริการขณะที่สถานประกอบการในเขตเมืองที่ถูกน้ำท่วมนับหนึ่งร้อยแห่งยังคงปิดกิจการชั่วคราวเพราะระดับน้ำที่ยังทรงตัวส่วนระดับน้ำในแม่น้ำปัตตานีและลำคลองสายต่างๆเจ้าหน้าที่ยังคงธงสัญลักษณ์สีแดงเพื่อแจ้งเตือนปริมาณน้ำที่อยู่ในระดับวิกฤตค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือบรรยากาศสดนะคะ ที่นี่เป็นโรงเรียนอนุบาลปัตตานีค่ะ เป็นโรงเรียนหนึ่งในสองแห่งบนถนนสายนี้นะคะ ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำที่ไหลเข้าท่วมอย่างหนัก ถนนสายนี้เป็นถนนสายรองที่เข้าสู่ตัวเมืองชั้นในของจังหวัดปัตตานีนะคะ และแน่นอนว่าถนนหลายสายนั้นก็ยังคงจมอยู่ใต้น้ำนะคะ สาเหตุสำคัญในการระบายน้ำนั่นก็คือปัจจัยของน้ำทะเลที่หนุนสูงทำให้การระบายน้ำที่เข้าท่วมปัตตานีในครั้งนี้เป็นไปอย่างช้าๆนะคะ และก็สร้างความเสียหายเพราะว่าท่วมมานานถึง สาม วันแล้วค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากจังหวัดปัตตานีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณติชิลาค่ะ
ขอบคุณค่ะ